กับสาวโซน
มาฟอร์มใหญ่เขาให้เล่นมาให้เล่นเกมมาแจกไอจีอ่ะคุยเรา
นี่นี่เดี๋ยวร้องเพลงนี้เลย
ร้องเลยดิ
จง
รักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
รู้ว่ามันไม่ดี รู้ว่ามันไม่ควร
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
ที่จะลืมเขาคนใหม่
เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานแต่สุดท้ายก็เจอ
ไม่จำเป็นจะมา ทำไม
ความจริงก็ เอ็ม วี พี ตลอด
เธอคือทุกอย่างเอ้ยอีกตานึงดิตานึงจะขึ้นคอนแล้วเนี่ย
เหนื่อยฉั นลำบากเธอมี
ฮัลโหล
ร้องต่อร้องต่อ
ฉันยิ่งเจ็บ เธอมีเธอก็เจ็บเธอมีเขาก็เจ็บ
หายใจก็ ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนมตอนนั้นเราทุกคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคน
เจ็บคนเดียวไม่พอ ว้
Hello, Pegasus
แต่ว่าพอวัน
า
Lifestyle Management.
เวลา
How can I help you?
ทำให้ผ่านการเจรจาผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็น
ได้ยี่สิบกิกละเอ
So your
เพียงประชากรเรา
เปกอะ
ไม่ใช่เทวดาอ้อบางทีผมแย่
specialty vehicle is available for collection right now. We hope you're very happy, sir.
ชอบ ทำตัวหน้าถีบผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วก็ต้องว่าอีกผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีดมือขวาจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติกเอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีกผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่
อ๋อ
winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมนั้นสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอเป็นเพชรจากที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถตามมาถึงไม่ใช่บิมเมอร์ที่แค่เราเข้าใจไม่ต้องใช้เรา
เฮ้ย
inner ผมมีความสุขจนตาแตกอยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ผมไม่เคยที่จะอดยิ้มเอาความเหี้ยทั้งหมดทิ้ง
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ชิคกี้พายดีจัง
ลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ได้ในงานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละบางวันผมน้ำตาแฉะผมคิดถึงว่าที่เคยตามแต่ไล่ผมไล่ผมเทโค้กใส่ผงเธอไม่ต้องทำงานก็ได้แต่เธอต้องน่ารักใส่ผมในทุกๆวันใหม่โว้ว
ที่เบิร์นมาโอเค
ฮัลโหลกดต่อดีจะขึ้นคอนแล้วเนี่ย อะไรเฮียตั้มไม่พอแล้วเหรอโหงั้นกูออกแหละ แต่
โอ้เหี้ยต่ำมาควาย
จริงเพื่อน สงสัยรับรับสลันไม่ไหวไงสลันเวอร์ชันเนี่ย
โอ้เหี้ยต่ำ